ก็สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมอสนะครับ TPM Motor ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาพบกับตัว Toyota Crown ครับจะเป็นรุ่นพิเศษ เป็นรถ Complete Car ที่มีชุดแต่ง Modelista ครับ มาจากโรงงานเลยนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับเป็นรุ่น G Advanced ครับ สองจุดห้า Hybrid นั่นเอง ทั้งแรงทั้งประหยัดนะครับ มีอะไรพาไปชมครับ ในส่วนของตัวโมเดลนะ เป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดนะครับของทาง Toyota Crown เองนะครับ ตัวนี้มากับดีไซน์กระจังหน้าแบบใหม่ครับ และซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นสีขาวมุกด้วย ยิ่งทำให้ตัวรถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวไฟหน้าเนี่ยจะมี แอล อี ดี เป็น Daytime Running Light แบบนี้ครับ มากับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ครับ รวมถึงกระจังหน้าเนี่ยให้มีความสปอร์ตนะครับ มีสีดำตัดกับตัวสีขาวด้วยดูเท่แล้วก็สปอร์ตขึ้นมากๆ แล้วก็ตัวนี้พลาดไม่ได้เลยก็คือชุดแต่งครับ ตัวนี้นะครับมาจากโรงงานเลยก็คือเป็น complete car มาจากญี่ปุ่น เรานำเข้ามาแบบนี้ทั้งคันเลยนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมพาไปชมด้านข้างครับ ก็มาที่ด้านข้างนะครับ ตัวรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวล้อแม็กขนาดใหญ่มากๆครับอันนี้เนี่ยมากับขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตัวล้อเนี่ยมีการอ่ารมดำนะครับให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ มีเรื่องของสเกิร์ตนะครับที่เป็นชุดแต่งจาก Modellista เนี่ยจากโรงงานเลย ตัวนี้เนี่ยเป็นของญี่ปุ่นแท้เลยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมาแบบนี้จะให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านข้างจะมีในเรื่องของคิ้วกันสาดที่เป็นของจากญี่ปุ่นด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากๆครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้าย ก็มาที่หน้าท้ายนะครับ ในส่วนของตัว Toyota Crown ก็จะได้ในเรื่องของไฟดีไซน์ใหม่นะครับ เป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวโลโก้ Toyota อยู่ด้านบนนะครับ และในส่วนของตัวรุ่นเนี่ยคำว่า Crown อยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของสัญลักษณ์ Hybrid นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากทรังก์เนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆนะครับ จะลองสาธิตการเปิดแบบไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ ก็เป็น kick sensor บริเวณตรงโลโก้นะครับ เปิดปิดหรือถือของเนี่ยเราไม่ต้องใช้กุญแจหรือว่ามือมาเปิดนะครับ ตรงนี้เนี่ยจากที่ผมประมาณเนาะค่อนข้างลึกมากๆ ก็กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ผมว่าทั้งสองใบเพียงพอเลย แล้วก็ในส่วนของตัวฝาท้ายเนี่ยเป็นเปิดและปิดแบบออโต้ด้วยนะครับ ยังไงตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสะดวกแล้วก็เหมาะกับการใช้งานแบบเป็นครอบครัวมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไงผมพาไปดูภายในครับ ก็มาที่ด้านในนะครับห้องโดยสารตัวนี้เป็นไฮไลท์อีกส่วนหนึ่งของทาง Toyota Crown ก็คือผู้โดยสารแถวหลังนะครับ ในส่วนของประตูซ้ายขวาเนี่ยสำหรับผู้โดยสารตอนที่สองนะครับจะเป็นในเรื่องของระบบ soft close นะครับมีในเรื่องของความสะดวกสบายแล้วก็ให้ความ luxury มากๆนะครับ ซึ่งภายในนะครับ Toyota Crown เนี่ยให้ดูความโอ่อ่าครับ เดี๋ยวนี้หมอจะลองนั่งให้ดูนะครับผม ตัวนี้นะครับมีแอร์ด้านหลังครับ มีช่องแอร์นะครับ แล้วก็มีไฟอ่านแผนที่นะครับ แล้วก็ตัวที่พักแขนเนี่ยก็สามารถนำลงมาแบบนี้ได้ ก็ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ครับ แต่ว่าพื้นที่นะครับ headroom หรือ legroom เนี่ยเหลือพอสมควรเลยเนาะตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าทั้งเดินทางและขับขี่เนี่ยสบายมากๆเดี๋ยวงั้นผมพาไปดูด้านหน้าครับ ที่ด้านในห้องโดยสารสำหรับผู้ขับขี่นะครับ ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการหุ้มหนังแบบหนังแท้นะครับ แล้วก็มี มัลติมีเดียครับ ระบบการช่วยเหลือการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ครับ หรือการควบคุมต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่พวงมาลัยนี้เลยนะครับ และส่วนของพวงมาลัยนะครับจะเป็นปรับไฟฟ้าด้วยอ่าได้สี่ทิศทางแบบนี้เลยครับ หน้าจอนะครับเป็น ที เอฟ ที แบบดิจิตอลหมดแล้วครับอ่าตัวนี้เป็นขนาดใหญ่เลยนะครับ จอกลางนะครับ มีในเรื่องของกล้องรอบคันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ให้ดู เกียร์นะครับเป็นเกียร์แบบไฟฟ้านะครับ รวมถึงตัวที่วางแก้วครับ มีที่ชาร์จไฟนะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จแบบ wireless ด้วยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมลองอแนะนำให้ดูนะครับ ในส่วนของการนั่งผมว่าค่อนข้างสบายเลยนะครับ เพราะว่าคู่หน้าเนี่ยจะมีในเรื่องของตัวเบาะเป่าเย็นนะครับ เป่าลมอุ่นนะครับ มีด้วยทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็ปรับเป็นไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ รวมถึงมีตัว lumbar support ด้วยนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของลดความเมื่อยล้าขณะขับขี่ครับ ด้านหน้ามี Heads Up Display ครับ เดี๋ยวยังไงผม insert ให้ดูนะครับ ส่วนตัวไฟออโต้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Memory เนี่ยมีถึง สอง ตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปสรุปท้ายคลิปอีกครั้งหนึ่งครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ได้มาสรุปท้ายคลิปสำหรับตัว Toyota Crown G Advanced พร้อมกับชุดแต่ง Modelista คันนี้นะครับ ทาง TPM Motor ครับจัดจำหน่ายราคาพิเศษครับ รวมชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับ complete แบบนี้พร้อมส่งมอบครับ ราคาเพียง สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ มีคันเดียวนะครับ เป็นรถพร้อมส่งมอบครับ สามารถจัดไฟแนนซ์หรือซื้อเงินสดนะครับ ผมจะมีแคมเปญพิเศษให้ ถ้ายังไงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe ช่อง Moss นะครับ เพื่อติดตามแคมเปญดีๆสำหรับ Moss ครับ จาก TPM Motor ขอบคุณครับ